วัสดีครับ อันนี้ผู้เข้าแข่งขันท่านที่สามมาแล้ว เดินทางมาจาก Made in China เรามาดูกันครับ
พี่แบบ
อินด้วยเหรอ
เต็มปากเลย
เขาคือซันเจี่ย ดูหน้าก็รู้นะครับ ของแท้จากจีนแดง
อย่างเต็มอ่ะ
ผมไม่รู้บางทีมันจะอ้วกตอนลงไปแล้วมันหายใจไม่ได้
หนึ่งครับ เงยหน้ากล้องครับ อ่า
รู้จักเก็บด้วยนะ
สองครับเอาครับ ค่อยครับ
อะไรวะ
อะไรพูดอะไร
ไม่รู้เรื่องเลย
พูดภาษาจีนไง
สามครับ ตัดสี่เข้าไปแล้วครับ
เจี่ย
ห้าครับ
ดูฟันด้วยเด็ก
เท่านี้ก็อีกคนหิวขนม
หกครับ
ซื้อมาให้ดูเดี๋ยวดูรอ
เจ็ดเข้าไปแล้วครับ
ดูฟันเจี่ย
แปดแล้วครับ เก้าชิ้นหน้าก็จะเริ่มเป็นซีอุยแล้วครับ
เอ้ยเหลือเฟือที่เหลือเฟือ
สิบครับ
สิบ
สิบแล้วลูก
ตอนนี้หน้าไม่เหมือนคนจีนแล้วนะเหมือนคนจีนโดนรถทับนะฮะ สิบนะครับ
สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วครับสิบเอ้ยเฮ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 ้ย
อย่ากระเด็น
อย่าดิอย่าดิเฮ้ย
สิบแล้วครับสิบอยู่ใช่ไหมสิบเอ็ดเข้าปากแล้วครับ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
หาหาที่เก็บครับหาที่เก็บ
สิบเอ็ดไป
สิบเอ็ดไปแล้ว
ไม่เกินสิบห้า
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
สิบเอ็ดชิ้นที่สองแล้วครับ
แหมมีดึงด้วยร้ายจริง
สิบเอ็ดนะครับอ่าได้แค่สิบเอ็ดชิ้นนะครับ
เฮ้ยพอแล้วเหรอเฮ้ยมึงพยายามก่อนดิเร็วยังมีโอกาสอยู่
ใจสู้
เฮ้ยเจียต้องสู้ดิมีโอกาสโอ้โหได้หลายเม็ดเลยเนี่ย
ยาวดันออกยาวดันออก
มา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 
กลางค้างนั่นน่ะ หุบปากไม่ได้แล้ว
ลอง
นี่เหมือนคนเมายามาก
ลองลองจับจับได้จับ
นี่มือมึงหงิกมึงจะช็อกตายแล้วเนี่ย
จะสื่อสารกับเรานะครับ
จะไม่ออกแล้ว
อาจมี CARADA อยู่กี่เม็ดก็เป็นได้นะฮะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นนะครับเราไปดู
โอ้ สิบเอ็ดชิ้น
ต้องมีเงินรางวัลไว้วางตังค์ใครลงแข่งขัน